บุญน้อมใจให้มาพบ ได้ใกล้ชิดโกศก สาวนครชัยศรี พี่อ้างว้างหลงทางพลัดที่ แต่เจ้าดี น้ำใจพี่อาศัย เพียงขันหนึ่งน้ำจากมือสาว ต่อชีวิตให้ยาวเพราะสาวน้องจากใจ แม่เจ้าของ ผมยาวเคลียไหลผิวคล้ำเปล่งไอ แดดลมได้คายสาว ตางามงามช้อนชำเลืองชาย วาบวามวิวายประกายรุ่งดังแสงดาว นครชัยศรีไม่ใช่สวยแต่ลูกสาวข้าวสารก็ขาวส้มโอน้ำเต้าก็หวาน ไม่สำอางสวยอย่างนางฟ้า แต่เจ้าสวยที่ท่า สวยว่าจากกล่าวขานอยากจุมพิษ ผิวกายที่กลานไม่ลบล้มผกพัน ให้เธอฉันใช้ไหล ตางามงามช้อนชำเลืองชาย วาบวามวิวายประกายรุ่งดังแสงดาว นครชัยศรีไม่ใช่สวยแต่ลูกสาวข้าวสารก็ขาวส้มโอน้ำเต้าก็หวาน ไม่สำอางสวยอย่างนางฟ้า แต่เจ้าสวยที่ท่า สวยว่าจากกล่าวขานอยากจุมพิษ ผิวกายที่กร้านไม่ลบล้มผุพัน ให้เฉิดฉายใช้ได้ พี่ปองรัก ฝังใจ เสมอไป นะสาวนครชัยศรี ขอบคุณครับ นครชัยศรีส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยหรือเปล่า ลูกสาวสวยแบบไม่รู้ แต่คนที่นี่สวยๆน่าจะเยอะมากเอาเสียงดังๆอีกทีได้ไหม ขอบคุณมากเลยครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนเลยว่าโต้เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเนื้อหาเพลงของคุณอาชรินทร์มากๆนะครับ เพราะว่ามีความไพเราะนะครับ แล้วก็ละเมียดละไมมากจริงๆนะครับ อย่างสามเพลงก่อนหน้านี้ที่เป็นผลงานของคุณอาชรินทร์นะครับที่จบไปนะครับ เป็นผลงานการแต่งเนื้อร้องโดยครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับ และแต่งทำนองโดยครูสมานกาญจนพลินนะครับ ผมยังไงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบรมครูทั้งสองท่านด้วยครับ ชื่นชอบมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็ผลงานเพลงต่อจากนี้นะครับก็เป็นผลงานการแต่งทำนองโดยครูสมานเช่นกันนะครับ แต่ว่าแต่งเนื้อร้องนะครับโดยครูสุนทรียาณเวียงกาญนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงรักนะครับที่ยอดนิยมมากๆของคุณอาชรินทร์นะครับผมซึ่งมีชื่อเพลงว่าที่รักนะครับ และวันนี้นะครับคนที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงนี้นะครับก็คือพี่สปายภาสกรครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่สปายด้วยครับ